ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก MottoCreator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันนะครับ วันนี้เราก็มาดูดวงแบบ random กันนะครับ ช่องเรามีทั้ง random และ pickacard สลับกันไปตามความเหมาะสมของเนื้อหานะครับ และที่แน่ๆคือการดูดวงนี้เป็นการดูดวงแบบภาพรวมภาพกว้างพลังงานรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นขอให้รับชมเป็นแนวทางเท่านั้นพอและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อทักทายมาได้ตามไลน์ที่ให้ไว้นี้เลยภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึงสองทุ่มโดยประมาณนะครับ ซึ่งเป็นการดูดวงแบบมีค่าครูนะ และที่สำคัญเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นคุณต้องติดต่อหาผมเองเท่านั้นนะครับ โอเคครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ ใครหลงเสน่ห์คุณมากๆ อยากมาจีบคุณ เออ น่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับ ใครหลงเสน่ห์คุณมากๆ และอยากมาจีบคุณช่วงนี้เวลานี้นะครับ มาอัปเดตพลังงานกันนะครับ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายให้คุณนะ วันนี้คุณได้ไพ่ โอ้หกไม้เท้า Six of Wands ไพ่แห่งชัยชนะออกมาใบแรกเลยนะ มีแนวโน้มที่ชีวิตคุณจะดีขึ้นในแทบจะทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวการงานการเงินหรือเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็ด้วยนะครับอืม The Hierophant โอ้โห ช่วงนี้ทำบุญทำกุศลแล้วดี อยู่กับตัวเองเยอะๆ อย่าไปใส่ใจเรื่องที่ไม่เกี่ยวข้องโดยตรงกับตัวคุณนะครับ ให้เอาใจใส่ชีวิตส่วนตัวเยอะๆ แล้วจะดี ทำบุญทำกุศลดี ท่านที่ชอบการปฏิบัติธรรมสวดมนต์ยิ่งดีอ่าโอ้โหสิบถ้วย Ten of Cups ไพ่ครอบครัวสุขสันต์ออกมาเปิดกันสดๆ เปิดกันเห็นๆ ยินดีล่วงหน้า หัวข้อนี้ใครกำลังหลงเสน่ห์คุณมากอยากมาจีบคุณ คนโสดจะได้คู่เอานะ งานนี้นะ ส่วนคนมีคู่ก็มีความสุขดี ไม่เป็นไร ยังเรียกว่ายังมีความสุขดีอยู่ ระวังคนมาจีบเพิ่ม อ่า แล้วก็สามดาบ Three of Swords คุณไม่ต้องกลัวสามดาบ คนที่เคยอกหักผิดหวังมามีโอกาสได้คนรักใหม่นะครับ นะสามดาบด้วยสิบถ้วยด้วย ไม่ธรรมดา ความสัมพันธ์คุณจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น อ่าห้าถ้วย Five of Cups ขอให้ระวังใจตัวเอง ระวังความคิดกังวล หรือความขออนุญาตใช้คำว่าหมกมุ่นกับอดีตแบบนี้นะครับ move on จากอดีตให้ไวแล้วชีวิตคุณจะดีมากๆเลย เฮ้ Six of Cups หกถ้วย มิตรภาพดีๆกำลังมาหรือมาแล้วในบางท่านนะ บางท่านอาจจะได้พบรักกับคนคุ้นเคย หรือทำนายว่าคนคุ้นเคยเนี่ยแหละที่หลงเสน่ห์คุณอยู่ เออ ชัดๆเลยหกเหรียญ Six of Pentacles หกถ้วยหกเหรียญคนกันเองเนี่ยแหละนะเขามองคุณอยู่นานละ เป็นไปได้ว่าช่วงนี้เสน่ห์คุณแรงขึ้น หรือเขาเพิ่งค้นพบหัวใจตัวเองว่าเขาชอบคุณมากอะไรแบบนี้ โอ้ห้าไม้เท้า Five of Wands อาจจะมีการแย่งชิงกันนะครับนะ ไม่ต้องกังวลนะ มันจะผ่านไปได้ด้วยดี ผมยังเชื่อมั่นในสิบถ้วยนะไพ่ครอบครัวสุขสันต์เออ นี่ไงราชาดาบ King of Swords จะมีใครบางคนที่คอยให้กำลังใจหรือให้ความช่วยเหลือคอย support คุณอยู่ จะเป็นเขาหรือผู้ใหญ่ก็แล้วแต่ดูทรงแล้วเดี๋ยวมาดูกันเออ โอ้โห The Empress สบายใจได้ เขาหลงเสน่ห์คุณมากจริงๆตามหัวข้ออยากมาจีบคุณจริงๆนะครับคนคนนี้จะเป็นใครได้บ้างเดี๋ยวมาดูกันนะมาขยายความกันเริ่มจากสถานการณ์ตอนนี้ของตัวคุณก่อน หน้าไพ่บ่งบอกว่าตอนนี้คุณเองน่าจะมีความสุขดีตามอัตภาพหมายความว่า ต่อให้คุณไม่ได้มีความ perfect เพียบพร้อมใดๆก็แล้วแต่ซึ่งแน่นอนคนเราไม่สามารถจะ perfect เพียบพร้อมได้เต็มที่ที่เกิดขึ้นแล้วก็ยังคงดำเนินต่อไปคือการที่มีความสุขตามอัตภาพซึ่งถือว่าดีมากมายแล้วนะครับอะไรที่ควรสุขก็สุขได้อะไรที่ไม่ควรจะทุกข์ก็อย่าไปจำฝังใจอะไรมากมาย คนเราสามารถมีความสุขได้ทันทีเมื่อพอใจในสิ่งที่มีอยู่และผมทำนายตามหน้าไพ่ว่า ช่วงเวลานี้คุณค่อนข้างพอใจในสิ่งที่มีอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวการงานการเงินคนรักคู่รักหมาแมวสิ่งของวัตถุสิ่งของอะไรก็แล้วแต่คุณพึงพอใจในสิ่งที่มีอยู่ค่อนข้างมากนะครับประมาณนี้ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาดีสำหรับการเจริญสติปฏิบัติธรรมสวดมนต์หรือหรือกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆตามความเชื่ออะไรแบบนี้ถ้าคุณเป็นสายมูสายขอพรคุณสามารถดำเนินการได้ตามความเชื่อเลยนะครับสามารถมูอย่างไรให้ปังก็แล้วแต่ความเชื่อจะไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นับถือหรือจะนำเชิญองค์พระองค์เทพใดๆเข้าบ้านเข้าที่อยู่อาศัยก็สามารถทำได้แบบนี้จะสวดมนต์ใดๆก็เกิดผลดีช่วงนี้จิตใจคุณจะมีสมาธิเป็นพิเศษได้เลยนะ มีสิบถ้วยออกมาสบายใจได้แล้วช่วงเวลานี้นะถ้าคุณมีคู่แล้วหรือมีครอบครัวแล้วนี่คือไพ่ครอบครัวสุขสันต์แปลว่าคุณจะมีความสุขกับคู่ของคุณเป็นอย่างดีสิ่งที่พึงระวังคืออาจจะมีคนเข้ามาหลงเสน่ห์คุณเพิ่มและมาจีบคุณแบบนี้คนที่มีคู่แล้วขอให้หนักแน่นมั่นคงมากๆอย่าหวั่นไหวกับคนที่มาจีบนะครับส่วนคนโสดเต็มที่กับชีวิตได้ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าคุณคนโสดมีโอกาสเจอคนดีคนน่าสนใจเข้ามาจีบมีคนหลงเสน่ห์คุณอยากมาจีบคุณตามหัวข้อเป๊ะๆแล้วคนคนนี้จะเป็นใครได้บ้างนะครับดูจากหน้าไพ่แล้วมีโอกาสที่จะเป็นคนกันเองคนคุ้นเคยกันเนี่ยแหละเผลอๆจะเป็นเพื่อนสนิทหรือว่าคนในแวดวงในกลุ่มเพื่อนกลุ่มเดียวกันแบบนี้หรือเพื่อนของเพื่อนอะไรแบบนี้ที่มี connection ร่วมกันอย่างน้อยที่สุดถ้าไม่ได้สนิทสนมอะไรกันมากมายก็จะต้องมีคนรู้จักแนะนำมามีคนรู้จักเป็นตัวกลางคอยประสานให้หรือแม้แต่ผู้ใหญ่แนะนำมาผู้ใหญ่อยากจะจับคู่ให้แบบนี้ แรกทีเดียวคุณอาจจะไม่ค่อยอยากจะไปข้องเกี่ยวกับคนที่ผู้ใหญ่หามาให้หรือคนที่เพื่อนหามาให้แต่เอาไปเอามาดูไปดูมาผมว่าเขาหรือเธอคนนั้นน่าจะตรงสเปคคุณพอสมควรเลยไม่ว่าเขาจะเป็นหญิงหรือชายคุณจะเป็นชายหรือหญิงก็แล้วแต่ความรักไม่ได้มีขีดจำกัดใดๆนะครับคนสองคนบางทีไม่ได้คุ้นเคยกันมาก่อนแต่พอได้มารู้จักตัวตนกันจริงๆเกิดประทับใจกันชอบกันขึ้นมาเป็นไปได้เขาคนนี้หรือเธอคนนี้มีเสน่ห์มากพอแล้วก็มีความจิตใจเมตตา ดูจะมีความเป็นสายบุญไม่แพ้คุณเป็นสายบุญเป็นสายมูไม่แพ้คุณ น่าจะมีความเข้ากันได้เป็นอย่างดี คุณชอบอะไรเขาจะชอบแบบเดียวกับคุณ มีความชอบคล้ายๆกันนี่แหละ เรียกว่าเจอกันปุ๊บสามารถคุยกันได้ถูกคอโดยไม่ยากเลยนะครับ และยิ่งถ้ารู้จักกันอยู่แล้ว หรือมีเพื่อนร่วมกันอยู่แล้ว ยิ่งง่ายชีวิตยิ่งง่ายได้เลย ความสัมพันธ์ของคุณและเขาจะพัฒนาเติบโตได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับแม้ตอนนี้ยังไม่ได้เกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์ยังไม่ได้คบหายังไม่ได้มีสถานะอะไรให้กันแต่คนคนนี้ ชอบคุณมากหลงเสน่ห์คุณมากอยากมาจีบคุณแน่นอน และมีโอกาสที่ช่วงเวลานี้คุณจะเสน่ห์แรงมากเนื้อหอมเป็นที่ต้องการของตลาดเป็นที่ต้องการของผู้คนจำนวนมากแบบนี้เลยนะครับหรือทำนายอีกอย่างหนึ่งก็ได้ว่าฝั่งเขาก็มีเสน่ห์มากมายเช่นกันประมาณนี้ ความสัมพันธ์นี้อาจจะมีผู้คนมากมายอยากเขาเข้ามาข้องเกี่ยวแต่คุณไม่ต้องกังวลนะครับในที่สุดคนที่คู่ควรจะได้ลงเอยกันเพราะเขาชอบคุณเขาหลงเสน่ห์คุณมากเขาเทิดทูนเขายกย่องคุณเป็นหนึ่งในดวงใจเลยเรียกว่าในตอนนี้สายตาเขาไม่มองใครนอกจากคุณเลยนะนี่ไม่ได้โอเวอร์เกินกว่าเหตุทำนายไปตามไพ่ The Empress เป็นความเพียบพร้อมไม่ว่าคุณจะเป็นชายหรือหญิงใบนี้ออกมาดูได้หมดนี่คือพลังงานรวมถ้าตีตรงๆตามใบนี้คุณผู้หญิงคุณจะเป็นความสวยสง่าในสายตาเขามีความเพียบพร้อมเลิศเลอ perfect ถ้าคุณผู้ชายหยิบได้ใบนี้ก็มีโอกาสเป็นดวงนารีอุปถัมภ์เจอคุณสุภาพสตรีที่เลิศเลิศ perfect เช่นกันนะครับประมาณนี้ ขอให้สบายใจได้ว่าความสัมพันธ์นี้จะดำเนินไปได้ด้วยดีไม่ว่าจะใช้เวลารวดเร็วแค่ไหนหรือว่าเรียกว่าจะตกลงปลงใจคบหากันเมื่อไหร่ก็แล้วแต่เพราะคุณกับเขาต่างมีความคล้ายคลึงกันดังกล่าวนะครับและความสัมพันธ์นี้นอกจากถ้าคุณจะเป็นสายมูหรือนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดังกล่าวนะเป็นไปได้ด้วยว่าตามความเชื่อใบนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังสรรหาคัดสรรจัดหาคนที่คู่ควรมาให้คุณซึ่งก็คือเขาคนนี้เนี่ยแหละนะครับนะเขาคนนี้คนคุ้นเคยของคุณถ้าจะดูลักษณะภายนอกก็ดังกล่าวไปแล้วว่าเป็นคนคุ้นเคยที่รูปร่างหน้าตาค่อนข้างตรงสเปคคุณพอสมควรแต่คุณอาจจะนึกไม่ถึงว่าเป็นเขาแล้วถ้าจะดูเพิ่มเติมถึงราศีเกิดธาตุกำเนิดนะให้ไปดูคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกแล้วก็ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูจะเด่นเป็นพิเศษนะครับเรื่องราศีเกิดธาตุกำเนิดอิงตามหลักสากลนะครับแต่ถ้าคุณไม่รู้วันเกิดเขาไม่รู้ราศีเขาก็ไม่เป็นไรนะครับรับฟังไว้เป็นข้อมูลเท่านั้นพออย่างไรก็แล้วแต่คนนี้จะแสดงตัวมาจีบคุณหรือมาบอกรักคุณหรือมาทำอะไรสักอย่างให้คุณเอ๊ะให้คุณสังเกตอะไรแบบนี้ว่าเขาชอบคุณนะเขารักคุณนะเขาหลงเสน่ห์คุณมากๆนะไม่ช้าก็เร็วนะครับตามหน้าไพ่คือเร็วๆนี้ผมกะเวลาให้ประมาณหนึ่งเดือนเป็นอย่างเร็วถึง สองสาม เดือนหรือเผลอๆบางท่านอาจจะเร็วกว่านั้นดีไม่ดีบางท่านเปิดใจกันแล้วด้วยซ้ำณเวลานี้นะครับการดูดวงพลังงานรวมสามารถมีความคลาดเคลื่อนทางเวลาได้นะครับดูเป็นข้อมูลนะโอเคเดี๋ยวมาดูใบสรุปส่งท้ายท้ายสุดกันอีกสักหนึ่งใบนะครับว่าวันนี้ไพ่มีอะไรอยากบอกเพิ่มเติมมีคำแนะนำใดๆเพิ่มเติมหรือแม้แต่มีคำเตือนใดๆหรือไม่ขอหนึ่งใบนะครับ โอ้โห ราชินีเหรียญ Queen of Pentacles ไม่ธรรมดานะครับ ใบนี้ยิ่งมาตอกย้ำว่าคุณมีค่าในสายตาเขาเสมอ เขาหลงเสน่ห์คุณมากๆ ตอนนี้แทบทนไม่ไหวแล้ว และมีโอกาสที่จะมาจีบคุณเร็วๆนี้ หรือบางท่านจีบกันไปแล้วจีบกันสำเร็จแล้วด้วยประมาณนี้เลยนะครับ ขอให้เชื่อมั่นในพลังงานหน้าไพ่และเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ชีวิตของคุณกำลังดำเนินไปได้ด้วยดีดวงดีแล้วรับไว้นะครับ โอเคครับ ขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่าน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ